ล้างจอดครับคันนี้ล้างจอด เออไอ้อ้วน จากหุ่นนักกีฬาครับ มันสิเป็นไปได้เพราะล้างรถสามชั่วโมงแล้วมันสิเก่งเกินไปมั้ง เอามาตอนบ่ายสามนี่ ค่ำแล้ว คันนี้ก็ ต้องกลับไปแก้อีกค่ะแก้อีก พัดลมยังไม่ได้เลยลมไม่คล่องเลย มีอาการล้นตะแกรงบ่อยมากเวลาดันดันเปิดหน้าเนี่ยดันห้าแถวดันเต็มหน้านี่ ล้นตะแกรงครับล้นร่อนไม่ทันพัดลมก็ รอบเท่ากันกับเพชรเจริญนะรอบเท่ากันเลย แต่ว่าดันไม่สู้ผมไม่รู้สาเหตุอะไร อาจารย์ว่าเปลี่ยนซี่รอบใหม่เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนหมดไปชุดซี่รอบชุดลูกตีหมดไปห้าหมื่นเปลี่ยนไม่จบ ก็มีปัญหาเรื่องเนี่ยครับ แล้วก็ เอ่อ อะไรเนาะคันนี้คันนี้ปล่อยปล่อยดีบ้วนดี เอ่อ ปัญหาที่เจอก็คือว่ามันดันไม่ได้ครับมันดันไม่ได้แค่นั้นเลย ผมไม่รู้จะแก้ยังไงแล้ว แก้พัดลมก็เท่ากันรอบเท่ากันนะ แต่ว่าไปไม่ได้ ไม่ออก ไม่ออกตูดแต่ว่าตะแกรงชอบล้น ข้าวโพดไม่ค่อยสวย ใครรู้วิธีครับแนะนำเลยนะครับ ผมแก้จนเหนื่อยแล้ว